เสบียงทิพย์ ชุมนุมเทวดา ก่อนสวดมนต์และก่อนทำบุญทุกครั้ง เพื่อให้เกิดโชคลาภ มีความสุข ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และภยันตรายทั้งหลายทั้งปวง ขอให้ท่านหมั่นสวดมนต์ ทำสมาธิ และก่อนสวดมนต์ ควรอัญเชิญเทพ พรหม เทวดาที่รักษาเคหสถาน เทวดารักษาตัว ญาติพี่น้อง ครูบาอาจารย์ เจ้าที่เจ้าทางที่นั่น มาร่วมโมทนาบุญกุศล พร้อมเชิญเจ้ากรรมนายเวร ที่ติดตามตัวเรา มาร่วมรับบุญกุศลในครั้งนี้ เพื่อเป็นการชดใช้หนี้กรรม และอโหสิกรรม ชุมนุมเทวดา อุกาสะอุกาสะ ข้าพเจ้าจะขอโอกาส อาราธนาเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ทั้งสิบหกชั้นฟ้าสุราลัย ตลอดลงมาถึงภูเขาเรากา ภูมิสถาน วัดวาอาราม ที่อยู่ของข้าพเจ้านี้ ล้วนแต่ตนดีวิเศษ จงมาประจำ ปกปักรักษา ยังโพยภัยอันตรายทั้งหลาย ทั้งภายในและภายนอก ขอบขันธสันดานแห่งข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะทำกิจการสิ่งใด ขออย่าได้ขัดข้องในพระทัย ให้ได้สมหวังความปรารถนาทุกประการเทอญ สักเคกาเมจรูเป คริสิขะระตะเต จันตริเขวิมาเน ทีเปรัตเถ จคาเมตรุวนะ เคหเน เคหวัตถุมหิ เขเตภุมมา จายันตุเทวา ชลทละ วิสเม ยักขคันทัพนาคา ติฏฐันตา สันติเกยัง มุนิวระ วจนังสาทโว เมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโร อยัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโร อยัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโร อยัมภทันตา